สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับประจำวันอังคารที่ 13 มิถุนายนนะครับวันนี้นะครับมีตัวเลขเศรษฐกิจตัวแรกนะครับก็คือในส่วนของตัว CPI นะครับเมื่อวานก็มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าทำไมพี่หมีไม่อ่านข่าวให้ฟังเลยนะครับพี่หมีเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับพี่หมีขอย้ายข่าวมาไว้อยู่ในเว็บแทนเนาะนะครับตอนนี้พี่หมีสร้างเว็บขึ้นมาใหม่หนึ่งเว็บนะครับเอาไว้สื่อสารกับพวกเราอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือในส่วนของเว็บไซต์ที่ชื่อว่า BearTradeFX นะครับเดี๋ยวพี่หมีเขียนให้เนาะ BEAR นะครับ นะครับ FX นะครับ .com นะครับอันเนี้ยนะครับเอาไว้สื่อสารเรื่องข่าวสารต่างๆนะครับเพราะว่านักเรียนบางคนหรือสมาชิกบางคนครับ นะครับเป็นลักษณะพี่หมีเลยหนีงานไปเทรดครับ ไม่สามารถดูวิดีโอวิเคราะห์กราฟยาวๆได้นะครับพี่หมีก็จะเอาข่าวต่างๆเนี่ยมาลงให้ในนี้นะครับเอาข่าวต่างๆเนี่ยมาลงให้ในนี้ครับว่าเฮ้ยแต่ละวันมีข่าวอะไรแล้วก็จะบอกครับว่าสถานะข่าววันนี้เป็นของข่าววันไหนนะครับหรือในส่วนของตัวบทวิเคราะห์กราฟเองนะครับวิเคราะห์กราฟราคาทองคำตัวนี้นะครับก็จะขึ้นให้ก่อนนะครับขึ้นให้ก่อนที่จะอัดวิดีโอในนี้จะเป็นลักษณะของแบบไหนครับจะมีลักษณะของข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับว่ามีข่าวอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นของวันที่13มิถุนายนเนาะคือของวันนี้เนาะนะครับพี่หมีก็จะลงเอาไว้ให้พวกเราก่อนนะครับได้ไปดูก่อนว่าเฮ้ยทิศทางเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับและก็จะมาอัดวิดีโอให้กับพวกเรานะครับอันเนี้ยนะครับจะย้ายข่าวมาอยู่ในนี้เนาะเพื่อล่นระยะเวลาของวิดีโอให้สั้นลงนะครับโอเคคราวนี้เรามามองครับ เรามามองเมื่อวาน อธิบาย trade setup เมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานนะครับพี่หมีได้ขา sell ลงมานะครับและพี่หมีขีดโซนบริเวณตรงนี้ให้ครับ นะครับขีดโซนบริเวณตรงนี้ให้ นะครับโซนบริเวณตรงนี้ให้นะครับกับให้ระวัง EMA เมื่อวานนะครับพี่หมี sell มาจากบริเวณตรงนี้ นะครับจุดหนึ่งครับ TP1 TP2 นะครับอันนี้คือ TP3 เมื่อวานนะครับถามว่าโซนนี้บางคนถามมันมาจากไหนเหรอพี่หมีโซนนี้นะครับมันเป็นลักษณะของตัว order block นะครับเป็นโซนที่กราฟเกิดในลักษณะของการเบรกขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับเกิดการ sideway เสร็จเกิดแท่งที่เป็น strong แบบนี้นะครับคือมีแรงที่ชัดเจนตัวนี้นะครับตรงนี้เราสามารถมองได้บางคนบอกพี่หมี order block ต้องมองจากโครงสร้างราคาเหรอ ถูกต้องครับต้องมองจากโครงสร้างราคาถ้าเราสังเกตกราฟนะครับถ้าเราหดกราฟลงนะครับถ้าเราหดกราฟลงเราจะเห็นว่าอะไรครับ เห็นไหมครับ เขามีการลักษณะของการยก low ที่สูงขึ้นนะครับ มีการยก low ที่สูงขึ้น แต่ยังไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นเทรนขา buy นะครับ เดี๋ยวเราไปมองกันครับว่า เอ๊ะ แล้วทำไมไม่ใช่เทรนขา buy ตอนนี้นะครับ ใน time frame H1 มันเป็นในลักษณะของอะไร อันดับแรกครับ เราไปอ่านในส่วนของตัว time frame day ก่อนเลย เมื่อกราฟจบวันนะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันในส่วนของตัว time frame day นะครับ time frame day ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า pin bar นะครับ ในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า pin bar เป็น pin bar ที่อยู่ในกรอบ sideway นะครับ เป็นลักษณะของตัว pin bar ที่อยู่ในกรอบ sideway นะครับ ถามว่ามองยังไงเป็นลักษณะของกรอบ sideway ประเด็นแรกครับ EMA ครับ EMA นะครับ ถ้าเรามองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ย 50 วัน หรือ 100 วัน เทรนระยะสั้นและระยะกลางนะครับ บ่งบอกลักษณะชัดครับว่าเป็นการ sideway คือมีลักษณะของการระนาบนะครับ และก็แท่งเทียนนะครับ ยังไม่สามารถเบรกกรอบ sideway ได้ อีกทั้งยังอยู่ระหว่างเส้น EMA ตัวนี้ครับมันบ่งบอกว่าเป็นลักษณะของการ sideway ซึ่งกรอบ day อยู่ที่ 1983 ครับ กับโซนบริเวณ 1931 นะครับ ถ้าเรามองกรอบตรงนี้กว้างนะครับ 52,000 จุดเลยนะครับ คือกรอบของ day เลยนะครับ อันนี้คือ sideway day นะครับ เมื่อเราเห็นเป็นแบบนี้แล้วนะครับว่า sideway นะครับ เรามามองโมเมนตัมอีกหนึ่งตัวในการเช็คครับ ก็คือในส่วนของตัว RSI 14 นะครับระนาบกับ RSI นะครับ 150 อันนี้ก็เป็นลักษณะของการบ่งบอกว่าเป็นลักษณะของการ sideway นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway เนาะ แต่ถ้าเรามาสังเกตดีๆนะครับ time frame day เองก็เหมือนกันครับ เป็นการยก low ที่สูงขึ้นนะครับ ยก low ที่สูงขึ้นเนาะนะครับ เมื่อเราเห็นแล้วครับว่าเป็น PA buy นะครับ ว่าเป็น PA buy ในกรอบ sideway เราต้องไปหากรอบการเล่นใน time frame ที่เล็กลงนะครับ ว่าทิศทางและการเล่นนั้นเราจะเล่นในลักษณะแบบไหนนะครับเราสามารถตี trend line เส้นนี้ขึ้นมาได้นะครับ พี่หมีตี time frame day เนาะนะครับ เมื่อวานก็ลงมาเช็ค trend line นะครับ มาติดเส้น EMA และกราฟก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ก็เป็นตรงกับจุดที่พี่หมีขีดเป็นโซนเฝ้าระวังให้พอดีนะครับอ่ะคราวนี้ time frame day เสร็จแล้วครับ ถัดมาเรามามองในลักษณะของตัว time frame H4 ครับ ว่าในลักษณะของตัว time frame H4 นั้นเป็นยังไงนะครับ มันดูไม่ยากเลยครับ ถ้า day sideway นะครับ H4 ก็เป็นลักษณะของการ sideway เช่นเดียวกันนะครับ แต่กรอบการ sideway กรอบการเคลื่อนที่ของเขานั้นจะแคบลงนะครับ อันนี้คือกรอบที่ H4 สร้างการ sideway เอาไว้เมื่อวานนะครับ คือบริเวณ 1972 นะครับ กับบริเวณ 1948 นะครับ 1972 1948 นะครับ เกิดการ sideway นะครับ ลงมาทดสอบแนวรับไม่ผ่านครับ เด้งกลับขึ้นไปใหม่นะครับ 11 โมงนะครับ แท่งนี้มองเป็น pin buy ได้นะครับ แต่ถ้ามองนะครับ 4 แท่งนะครับ คือ PA buy ไม่สมบูรณ์ ถามว่าถ้ามอง 4 แท่งเป็น PA buy ไม่สมบูรณ์ เพราะอะไร เพราะแท่งนี้ครับ กราฟไม่สามารถยืนเหนือแท่งนี้ได้นะครับ แท่งนี้ยังคง strong นะ ถ้ามองจากแรง sell ที่เขาลงมานะครับ ที่เขาลงมานะครับ ยังเป็นลักษณะของกราฟยังคงมีแรง sell แต่อยู่ในกรอบ sideway sideway เหมือนเดิมครับ อ่านจาก indicator นะครับ ในลักษณะของตัวเทรนนะครับ จะเห็นได้ว่า time frame H4 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนระยะยาวนะครับ คือ EMA 200 ระยะกลาง EMA 100 นะครับ และ EMA 50 นะครับ เป็นลักษณะของการระนาบกัน อันนี้คือลักษณะของการ sideway ที่เกิดขึ้น รวมถึงครับ RSI นะครับ ที่เกิดการ sideway อยู่นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ ก็คือ 14 ขนานกับ 150 นะครับ แต่ลักษณะของ indicator แบบนี้นะครับ ยังส่งว่ากราฟยังคงมีแรง buy พี่หมีถึงให้จุดเฝ้าระวังโซนบริเวณนี้เอาไว้เมื่อวานนะครับ ว่าถ้ากราฟไม่ผ่านพิจารณานะครับ หาจุด buy จาก time frame เล็กกลับขึ้นไปนะครับ บางคนไม่ทันขา sell ก็ได้ขา buy ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะพาไปดูใน time frame เล็กครับว่าจุดตรงนี้เราจะเข้า buy แบบไหนถึงจะปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการ sideway นะครับ ถ้าเขากลับขึ้นมาให้เราระวังโซนบริเวณนี้ครับ high เดิมของเขากับในส่วนของเส้น EMA นะครับ อันนี้คือจุดที่กราฟจะกลับขึ้นมา test ได้นะครับ หรืออีกจุดหนึ่งครับในการใช้ลักษณะของเทรนเข้ามาช่วยนะครับ ถ้าเราหดลง นะครับ ถ้าเราหดลงเราจะเห็นครับว่าตรงนี้เป็นเทรนของตัว time frame H4 นะครับ ซึ่งในรูปแบบแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราเรียกตรงนี้เราเรียกว่า symmetric triangle นะครับ หรือว่าสามเหลี่ยมสมมาตรนะครับ กราฟเป็นไงครับ มีการสร้าง swing high swing low ในกรอบนะครับ ตรงนี้เขายังไม่สามารถเบรกกรอบได้ ซึ่งที่เขาเบรกกรอบได้มันจะเป็นยังไงครับ เบรกกรอบได้เนาะ ถ้าสมมุติเขาเบรกกรอบไปได้นะครับ เขาอาจจะมาชนตรงนี้ก่อนนะครับ ย่อกลับลงมาครับ และกลับขึ้นไปโซนบริเวณตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ หรือถ้าเขาเบรกลงมาได้ครับ ติดตรงนี้ครับกลับย่อขึ้นมา test trend line ครับ และทะลุลงไปตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เนี่ยคือลักษณะของตัวสามเหลี่ยมแบบสมมาตร อย่าลืมนะครับ วันนี้มี CPI จริง นะครับ แต่ ถัดมาครับมีเฟดครับ มี ECB ครับ มี BOE ที่รออยู่ครับ กลุ่มตัวนี้นะครับ เป็นปัจจัยทางอ้อมที่จะส่งผล กระทบกับราคาของ DXY นะครับ เป็นปัจจัยทางอ้อมนะครับ ที่ส่งผลกับทองนะครับ เป็นปัจจัยทางตรงที่ส่งผลกับ US ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวพี่หมีจะไปพูดในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจฟังให้คร่าวๆนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมองนะครับ ถ้ากราฟจะ run trend ขา buy นะครับ ขา buy นะครับ กราฟควรยืนเหนือ 2,000 ให้ได้ครับ นะครับ อันนี้จะปลอดภัย แต่ถ้ายืนเหนือไม่ได้ครับ กราฟมีโอกาสถ่างออกข้างในลักษณะนี้ครับ นะครับถ่างออกข้างไปต่อในลักษณะนี้ในกรอบของ time frame day สิ่งสำคัญครับเขาต้องหลุดกรอบ sideway ของ time frame day ให้ได้นะครับแต่พี่หมีก็ยังมองว่าโอกาสยากอยู่ นะครับกลัวกระชากขึ้นไปเสร็จปุ๊บเป็นไงครับ กระชากขึ้นไปเสร็จปุ๊บแต่สุดท้ายกลับลงมาครับ สุดท้ายกลับลงมาไม่ได้ไปไหนเนาะนะครับถ้าเรามองในส่วนของตัว time frame H1 เช่นเดียวกันครับ นะครับเช่นเดียวกันเลยนะครับเราใช้เทรนเส้นเดียวกัน นะครับอ่ะในลักษณะของตัวนี้ครับบางคนถามว่ามองเป็น head and shoulder ได้ไหมมองเป็น head and shoulder ได้ครับมองจากไหนครับอ่ะจุดแรกครับอันนี้ที่เกิดขึ้นเนาะนะครับ อ่ะนี่ครับมองแบบนี้ head and shoulder นะครับ จุดตรงนี้ครับคือ SL ครับไหล่ซ้าย นะครับเอาใหม่เขียนใหม่นะครับคือ SL ไหล่ซ้ายนะครับอันนี้คือ H นะครับอันนี้คือ HR นะครับคือไหล่ขวานะครับเส้นเหลืองเนี้ยคือ neckline นะครับคือ neckline นะครับอันนี้คือจุดที่มองว่าเฮ้ยถ้าเขาจะเป็นในลักษณะของตัว pattern สิ่งที่เราว่า head and shoulder ได้นะครับมันจะเป็นในลักษณะรูปแบบแบบนี้นะครับถ้ามองใน head and shoulder คืออะไรครับคือรอ break neckline ตรงนี้ออกมาครับ รอให้เขา break neckline ตรงนี้ออกมานะครับซึ่งถ้าเขาเป็น PA ยืนเหนือไปได้มันจะสวยครับขอให้เป็น PA buy นะยืนเหนือขึ้นไปสวยๆเลยนะครับมันจะเป็นจุดที่เข้าออเดอร์ขา buy ได้ไม่ต้องรีบครับถ้าเบรกได้ CPI วันนี้เขาลงมา test แน่ก่อนที่เขาจะทะลุกลับขึ้นไปเป็นการย้อนลึกแน่นอนครับสำหรับตัว CPI แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องสังเกตนะครับตัวนี้ต้องเป็นการยกอะไรครับ ยก low ที่ต่อเนื่องนะครับอันนี้ถึงจะมีแรงกลับขึ้นไปได้นะครับแต่วันนี้ 13.00 น.ครับ 16.00 น.นะครับภาวนาให้กราฟวิ่ง2ช่วงนี้นะครับแล้ว CPI เราจะเล่นง่ายนะครับเราจะเห็นทิศทางที่นักลงทุนเลือกก่อนนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาวางแผนการเทรดกันครับ ว่าแผนการเทรดวันนี้จะเป็นยังไงนะครับพี่หมีขอใช้ neckline เข้ามาช่วยเหมือนเดิมนะครับ ใช้ neckline เข้ามาช่วย นะครับตีป้าบลงมาเลยนะครับ ถ้าเรามองครับในลักษณะของกรอบการเคลื่อนที่นะครับกราฟมีการสร้าง swing high swing low ที่แคบลง นะครับไม่สามารถเบรกกรอบตรงนี้ได้นะครับจุดสำคัญครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ครับมีโอกาสเกิด2อย่างครับในกรณีที่กราฟนั้นสามารถเป็น PA ยืนเหนือได้นะครับเป็น PA ยืนเหนือ1972ได้นะครับ H4 นะครับขอเป็น PA H4 นะครับ ยืนเหนือ 1972 ได้คือเบรกกรอบ sideway กรอบแคบของ time frame H4 อะครับจุดที่กราฟมีโอกาสย่อลงมาครับเขามีโอกาสย่อลงมา test trend line เลยนะครับมีโอกาสย่อลึกก่อนที่กราฟจะกลับขึ้นไปครับจุดที่กราฟจะกลับขึ้นไปคือโซนบริเวณตรงไหนครับ TP ที่เรามองครับ นะครับ TP ที่เรามอง 2,000 ครับ 2020 ถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะครับ รอ PA sell ตรงนี้ครับ จุดนี้จะเป็นจุดเข้า sell ที่ได้เปรียบและกราฟจะทำการ sideway สร้าง base อีกหนึ่งรอบ และเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกทีในวันเฟดที่เกิดนะครับ หรือบางครั้งนะครับ เกิดการ PA ตรงนี้เสร็จนะครับ กราฟกลับลงมาทดสอบตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ หรือถ้า นะครับ กลับกันนะครับ ตลาดยุโรปพาเล่น เกิดเป็นในลักษณะของตัว PA sell ได้ นะครับ เกิดเป็น PA sell ได้นะครับ กราฟครับมีโอกาสขึ้นมาทดสอบ trend line นะครับ จุด TP ที่กราฟจะลงมาถึงคือ 2 โซนนี้ครับนะครับ หรือถ้าลงมาแล้วนะครับ ไม่ผ่านครับ เขาจะทำการ sideway กรอบเดิมนะครับ คือกรอบของ time frame day นะครับ คือเป็นการถ่างออกข้างนั่นเองนะครับ ซึ่งคราวนี้ถ้าสำหรับมือใหม่ที่กลัวข่าวนะครับ พี่หมีแนะนำให้รอ 20.00 น.นะครับ ให้ตัวเลข CPI ออกก่อน ปกติจะให้เล่นตอนทุ่ม 35 ได้นะครับ แต่วันนี้รอ 2 ทุ่ม ถามว่าทำไมรอ 2 ทุ่มนะครับ เนื่องจากทุกครั้งนะครับ มันจะเป็นทิศทาง PA ที่ชัดเจน แต่ในลักษณะคราวนี้นะครับ มันเป็นลักษณะของตัวสามเหลี่ยมสมมาตรหรือว่า symmetric triangle ตัวนี้นะครับ มันมีโอกาส breakout ออกได้สองทางเลยนะครับ มีโอกาส breakout ออกไปได้ 2 ทางเลย ซึ่งถ้าเรามองเมื่อกี้นะครับ เราจะสังเกตนะครับว่า RSI Time Frame H1 พยายามยก High ขึ้น แต่ในทางกลับกันครับ RSI Time Frame H4 ครับ กลับเป็นการสร้าง low ที่ต่ำลงนะครับ อันนี้คือจุดที่เราจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ เฝ้าระวังเอาไว้ให้ดีเนาะนะครับ สังเกตนะครับว่าโมเมนตัมทิศทางไปทางไหน ซึ่งปกติถ้าเรามองในแง่ของ top down ไปดู time frame day ได้ แต่ day ก็คุณก็ยัง sideway อยู่นะครับ กรอบ sideway ของ day ก็ยังเป็นกรอบ sideway กรอบนี้อยู่นะครับดังนั้นนะครับ เราต้องหาจุดเล่นจาก time frame เล็กนะครับผมโอเค คราวนี้เรามามองปัจจัยเศรษฐกิจกันครับ เห็นแผนการเทรดแล้วเนาะ มามองปัจจัยเศรษฐกิจกันนะครับ วันนี้ครับปัจจัยเศรษฐกิจมีอะไรบ้างนะครับ ช่วงบ่ายโมงตรงครับCPI ของเยอรมันครับ ตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานของอังกฤษครับZEW Economic ครับ4โมงเย็นนะครับ และก็พระเอกของเราครับคืนนี้ครับ CPI YY ครับ ก็คือในส่วนของดัชนีเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ ดัชนีเงินเฟ้อนั่นเอง แล้วก็ตัวเลข ตัวนี้ครับ ดัชนีผู้บริโภคนะครับCore CPI นะครับ ไม่รวมอาหารและพลังงานเนาะตัวนี้เนาะนะครับ ซึ่งดัชนีเงินเฟ้อตัวนี้ครับ ตอนนี้อยู่ที่ 4.9% นะครับ เป้าหมายของเฟดเท่ากับ 2% ครับ ตัวเลขคาดการณ์ 4.1 ถ้าออกมา 4.1 เนี่ยครับ หรือออกมา 4.0 เนี่ย นักลงทุนคาดการณ์เลยครับว่าเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย นะครับทองขึ้นนะครับแต่ถ้าออกมา 5.0 นะครับสูงกว่าคราวที่แล้วสูงกว่าคาดการณ์นะครับ ไม่ใช่มะม่วงทองคำก็ร่วงได้ครับ เพราะเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับเฟดขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอันนี้คือปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจนะครับสิ่งที่ดาวเคยบอกเราจำได้ไหมครับว่าทุกอย่างสะท้อนออกมาในรูปแบบของราคาอยู่แล้วสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีในตลาดนะครับถ้าไม่มั่นใจรอ2 ทุ่มครับเพราะ3 ทุ่มคุณก็ยังมีแรงในการเล่นถูกไหมครับไม่ต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงนะครับซึ่งคราวนี้ถ้าเรามามองครับ ปัจจัยทางอ้อมนะครับมีเฟดใช่ไหมครับเป็นปัจจัยหลักของทองคำนะครับแต่มันจะมี2ตัวครับคือ ECB ครับ Euro Central Bank นะครับแล้วก็ Bank of England BOE ตัวนี้ครับถ้าเฟดไม่ขึ้น2ตัวนี้ก็ขึ้น DXY ดอลลาร์อ่อนค่านะครับเงินจะหนีเข้า2สกุลนี้อันนี้คือการบ้านที่เฟดต้องมองครับว่าเฮ้ยตอนนี้ DXY ฉันเป็นยังไงฉันยังพอรับไหวอยู่ไหมนะครับกับการที่ไม่ขึ้นและ2ประเทศนี้ขึ้นนะครับ ECB เนี่ยคาดว่าจะขึ้นแน่ๆนะครับอังกฤษเนี่ยก็คาดว่าจะขึ้นแน่ๆนะครับแล้วถ้าเฟดไม่ขึ้นล่ะ แล้วถ้าเฟดไม่ขึ้นล่ะผลกระทบที่ตามมามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้เป็นปัจจัยที่ลุงจะต้องมอง นะครับที่ลุงจะต้องมองเมื่อถ้า2ตัวนี้ขึ้นดอลลาร์อ่อนค่าเป็นไงครับส่งผลกับทอง ถูกไหมครับส่งผลกับทองนะครับนักลงทุนจะย้ายเงินลงทุนอย่าลืมนะครับ ECB ก็คือ global currency เช่นเดียวกันเหมือนกับ US ดอลลาร์นะครับโอเคสำหรับการวิเคราะห์กราฟวันนี้พี่หมีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับทุกคนสวัสดีครับ